สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 15 กรกฎาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็แกว่งแคบนะคะ รอประเด็นอีกหลายประเด็นนะคะ เปิดตลาดที่ 1,155 เคลื่อนไหวในกรอบแคบระหว่าง 1,154 ถึง 1,156 เงินดอลลาร์อยู่ที่ 96.68 นะคะ ส่วนเงินบาทอยู่ที่ 34.07 นะคะ นักลงทุนก็จับตาดูรัฐสภากรีซจะผ่านกฎหมายปฏิรูปเศรษฐกิจไหมนะคะ ส่วนคืนนี้ก็นางเจเน็ตเยเลนจะแถลงต่อรัฐสภาสหรัฐด้วยนะคะ ทาง IMF ก็มีการระบุว่ายุโรปควรให้เวลาปลอดหนี้กับกรีซ 30 ปีนะคะ มิฉะนั้นก็ต้องเพิ่มเงินให้ความช่วยเหลือกับกรีซทุกปี ส่วน GDP ไตรมาส 2 ของจีนก็โตได้ 7% นะคะ สูงกว่าคาดที่ 6.9% แต่ตลาดหุ้นจีนก็ร่วงลงหนักกว่า 3% นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้ก็มีออกมาค่อนข้างมากนะคะ ช่วงทุ่มครึ่งก็จะเป็นดัชนีราคาผู้ผลิต ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตนิวยอร์กนะคะ สองทุ่มสิบห้า มีอัตราการใช้กำลังการผลิตแล้วก็ยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรม สามทุ่มครึ่งนะคะ ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ แล้วก็ช่วงตีหนึ่งนะคะ รายงานมุมมองเศรษฐกิจ เป็นแถลงของทางเจเน็ตเยเลนนะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาขึ้น ดีดตัวขึ้นไปที่บริเวณ 1,160 แล้วไม่ผ่านนะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะ ในช่วงนี้เราก็มองว่ายังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆอยู่นะคะ แต่ถ้าหากว่าพ้น 1,160 ไปแล้วก็จะมีสัญญาณดีขึ้นนะคะ แต่ถ้ายังไม่พ้นเนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาอีก สำหรับแนวรับจะมีที่ 1,150 แล้วก็ 1,145 นะคะ แนวต้าน 1,160 แล้วก็ 1,164 นะคะ เราก็ให้ Trading Short เมื่อราคาดีดตัวขึ้น สำหรับ การวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ